เอาละวันนี้เราจะมาเล่น War Thunder
เกมดีเกมดี
โดยสามารถเล่นได้ทั้งรถถัง
มาละไอ้เหี้ย
เออ ตรงที่มึงหันใช่ไหมเนี่ย
ตายหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เอ้ยอีกคันหนึ่งเอฟ
เออสวย
ยิงกันก่อนยิงกันทียิงกันที
ที่เดิมที่เดิมใช่ไหม
เครื่องบิน
เอากูไปถ่ายน้ำนะไอ้สัสไอ้โง่
เรือประจันบาน แล้วก็เรือชายฝั่ง โดยเล่นได้10ชาติ อย่าลืมเอาเพื่อนมาเล่นกันด้วยนะ โดยคลิปนี้จะเล่นแค่รถถังนะ เราไปดูกันเลย
Go
ไอ้เหี้ยรถถังแบบ เขาเรียกอะไรอะกลับด้านนี่
เฮ้ยนี่มันไอ้รถไอ้ห้อยรถถังหนอนด้วงมา
ไม่หรอกของ
ที่ไอโฟนใช้ป่ะ
เจอ หลังโคตรอัปรี ไม่ใช่คนละคัน
แบดดีไซน์เชี่ย
ละกัน ไอ้เหี้ยมึงดูอ่ะมันเอาส่วนหน้าไอ้เหี้ยมันดูเห็นปะไม่เอาส่วนหน้ามาติด
เออมันน่าเกลียดอะมันแบบมันเหลือมันเหมือนแบบเอาทุกคนมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ โคตรแบดดีไซน์เลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮียดูดิโคตรโคตรปิ๊งเลย
ไอ้ของ
รถถังกูโคตรมะเร็งไอ้เหี้ย
เฮียแม่งโคตร
มันยิงของมึงมันยิงยังไงวะมันยิงเป็นหลายนัดปะเฮ้ย
นี่มัน ดูถูกจังนะ
เอ้าไอ้ที่ตกน้ำ
8 นัดแล้ว <laughs> ว่ายมึงตายแล้วน่ะ
เรียบร้อย
เอ้ยไม่ตายไม่ตาย
จมปะเรียบร้อย
เฮ้ยมาโอเค
มึงตายพ่อ
ไอ้สัสเอ้ย
คอน
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมะเร็งเวอร์ชันอิตาลีโอ้ยแล้วกระสุนกูหมดตอนกูยิงเล่นไง
โอ้โหแล้วคันนี้โคตร
ไหนวะโอ้
กูทำไปทำเหี้ยอะไรวะ
เอาไอ้เหี้ยมึงบังกู
เฮ้ยปากบอกปืนมันแตกให้กูจะปิดชีพมันเองเขาเรียกว่ามันคือการแก้แค้น เอ้ยขอยิงมันขอยิงมัน
ไม่ เอาไปเอาไปเอาไป
ขอยิงมัน
เอาไปเอาไปเร็วเร็วเร็ว
กูอยากลองปืนเอ้ยมันหนียิงมึงไม่ยิงตีตะขาบมันนะ
มันหนีไปแล้วเอาไปเอามันดิ
หนีไปแล้วไปพ่อไงก็ติดรถมึงไงเฮียมันจะไปได้ไงอ่ะ
ไปไหนแล้ว
มัน เลี้ยวซ้ายขวาไป เราไปเอาซ้ายโอ้หลังเข้าไอ้กูตาย
<laughs>
อีเหี้ยเอ้ยไม่น่ายิงเล่นเลยไอ้เหี้ย โหปืนกลกิ๊กกี้ก็ยิงเข้าวะเหี้ย 7.2 7.28ยิงเข้าด้วยเหรอวะเหี้ยแม่งสุดยอดว่ะแม่งโคตรกะหรี่จริงๆ
ใช่ เกมแม่งหันมาละ
ไหนว่าโฟนมาร์กดิ
ตายแล้วตายแล้วแต่ยังมีอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยเฮียโฟนนะไม่ออกแล้ว
มันอยู่ในจุดเอ้ยนั่นไงหน้ากู เห็นแล้วด้านขวา อันนี้ นี่แหละหน้ามึงซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปเลย
เออ
เดี๋ยวจะดัก มันอยู่เนี่ยนี่ไง
อุ้ยโอ้โหนี่ไง ยิงไม่โดน
ไม่เป็นไรเพื่อนเก็บให้
เออ เอ้ยโอ้ตัวกูตัวกู เออโอ้
เอาไปไหนแล้ววะเอาหายเฮียเอาแม่งหาย กูกลัว อ้า อย่านะ อย่า ไม่กี่หลังกู
แล้วมึงเอาไอ้เหี้ยให้กูไปสู้กับรถถังไอ้เหี้ยเลย
เฮ้ยมันยิงเข้าไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหมือนแท้งเดททอยอ่ะปืนกลก็จีก็ระเบิด
เข้าพ่อมึงไงไอ้เหี้ยมันเข้ากู
<laughs>
เฮ้ยอย่านะอย่าไม่รอ
ไอ้เหี้ยนี่มันรถถังโบเคนอย่างนี้มา
เทีย
ไหนวะ
โบเคนดีไซน์ มันไปแล้วแม่งตัวโคตรไวเลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรซิ่งอะไป
<laughs> เอ้ยแหว
ABC3 อ่ะ
นเฮ้ยไอ้เหี้ย
ตามเหี้ยอะไร
เที่ยมุมนี้ไม่โคตรดีเลยว่ะ
ตามพี่จีน
กูต้องอยู่หลังไอ้เหี้ยรถถังกูมันไม่เหมาะ
ไอ้เหี้ยบนเขาเต็มเลยว่ะ ตามพี่จีนไปเร็ว
มุมนี้โคตรดีเลย
อ้าว บ้าน เหี้ยกูโดน artillery ตาย โดนปะ
โดนโอ้ไม่พังไอ้เหี้ย
ฉันแล้วไม่ยิงแต่
แต่มันโดน
เอาอีกได้อีก
เครื่องยนต์
คิดขอบอ่ะ
นัดนึงมันยิงเพื่อนไปแล้ว
ยิงแต่เครื่องยนต์กู
อุ้ยโอ้โหเป็นอะไรได้ assist นี่ฮะ
บนเขามาอีกบนเขามาอีก
ข้างบนก็มีข้างบนก็มีกูเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮียนี่คือการรุ่นลูกนะรุ่นลูกไอ้เหี้ยส่งลูกเข้าเรียน
โอ้โหไม่โดนว่ะเพื่อนอุ้ยโหพังแล้วสวย
เหลือคันหนึ่งเหลือคันหนึ่ง ออกซ้ายหน่อยได้ปะ
ไม่พังพังแล้วพังแล้ว
ได้ไหมเหลือคันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงยิงเครื่องยนต์กูหาพ่อ
นั่นน่ะมันยังไม่
มอง
มึงเห
ตายเลย
ไม่เห็นนะดิ
รอไอ้สัส
ออกซ้ายตรงหินอะออกไปตรงหินอะ
แม่มึงตายไอ้เหี้ยลุยกันลีตาย
เห็นลิงขึ้นไป
ไม่เห็นไม่มี
หมีนั่นน่ะมันยังจอดอยู่เลย
ไหนวะ
น่ะเห็นปะบนเขาอะ
อ๋อกูเห็นแล้ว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 ต้องขับเออ
ตายทีเหี้ย
มาเล็งมึงอยู่มาเล็งมึงอยู่
นี่เห็นได้ละ
โอ้เรียบร้อยมันตายแล้ว
โอ้ยพังก็โอ้ยกูไม่ได้ยิงใครเลยไอ้เหี้ย
เวอ
มีแต่คนแย่งยิงไอ้เหี้ย
เวอ
ไอ้เหี้ยมีแต่คนแย่งยิงไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยิงใครเลย
กดสี่ค้างไว้อะ
อ๋อไอ้เหี้ยเพิ่งรู้เนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่สอนกูแต่แรกวะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้หรอกไม่มีโอกาสได้ใช้
เอ้ยมันก็ดีอยู่มันดีอยู่ปกติกูไม่อยากให้มั
ระเบิดก่อน ไอ้บนเขาอะมี
นหันเนี่ยมันหันกลับช้า
เอฟมาจีมึงอยู่
ขึ้นไปซัดเลยไหม
ไม่บนเขามึงอะมันเล็งอยู่มันนี่มึงเล็งได้ปะน่ะ เห็นปะ
ไหนวะ
เนี่ยเขาหน้า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละมันเล็งมึงอยู่หรือเปล่า
หนี หนีก่อน กูหันเอ้ยมันเห็นมันเล็งกูอยู่เอ้ยมันไม่เห็นกูมันมองโง่โง่โง่เดี๋ยวกูวนขับไปสวนมัน
มันจะไปยังไงวะ
เดี๋ยวมึงดูนะมึงดู300คิวอ่ะ
เฮีย
เดี๋ยวมึงดู300คิว
โอเคเรามาดูกันเถอะ
นี่ไง 300 IQ ไอ้เหี้ย
สอง
เฮ้ยมึงเอาจริงอ่ะ
อะไรวะ
กูเห็นนะ กูเห็นนะ เรียบร้อยเว้ยเอฟเราตายคู่แล้วเว้ยกูเอาอิตาลีมาด้วย
สักตาเว้ยสักตา
แล้วมาแล้ว
หมดรู้แล้วรู้แล้วน้องกำลังเกิด
เอ้แม่งไม่โฟกัสเกมไอ้เหี้ย
เอ้ยโฟกัสพ่อมึงดีนี่มาแล้ว โอ้ยไอ้คันโบเคนนี่ไอ้เฟอร์มาเลยทำไมเนี่ย โบเคนรถถังไอ้เหี้ย อุ้ยแบบนี้แม่งเท่ดีว่ะ
คนที่รู้กับคนที่ไม่รู้
อย่าบอกว่ามึงเอามาเล่น tier 6อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเรามาอ้อมเฮ้ยถ้างั้นเอฟมึงตามกูมาดิเราอ้อมไปทางซ้ายดีกว่า
หรือว่าอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะ
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นละ
เอ้าแบบนี้ใครเล่นนี่วะ โฟนอยู่ไหน
<laughs> กูกำลังจะระเบิดกูกำลังจะระเบิด
เดี๋ยวกูช่วยตอดเพื่อน mark ดิ mark ดิ
ไม่ได้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยกูยิงไม่ถึงเนี่ย
แต่กูว่ากูไหว
เดี๋ยวกูไปเล่นกับพวกมึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งตายกัน
ตรงเนี้ยเล่นได้เพราะถ้าอิ่มอร่อยเลยกูเห็นเต็มเลย
อ๋อกูเห็นมันละ อุ้ย อุ้ยที่กูถึกว่ะไอ้เหี้ยมันยิงกูไม่เข้าอุ้ย
เฮ้ย
แค่นัดเดียวนะแค่นัด
เหี้ย
ทำเป็นเล่น
เดียว
ไอ้เหี้ยทำเป็นเล่นเหรอไม่เอากูโอ้ข้างหลังมา
นี่ยิงไม่เข้าอ่ะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยมั่วมั่วไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
เฮ้ยสวยเนี่ย
ไอโฟนระวังนะมึงนั่นอุ้ยไอโฟนเกือบตุย
เฮียกูโดนปืนกลกูก็บินแล้วเว้ยเฮ้ยเชี่ยยิงหน้ากู
ไม่ยังอยู่ได้อีกเหรอวะอุ้ยกูยิงเข้ามาแล้ว
เฮ้ยกูยิงมันเข้าว่ะ
เออเข้าแล้วเข้าแล้ว
ยัง
เฮ้ยไม่
กูยิง
ยิงเข้าได้ไงวะ
มึงไม่เลงหรอ
มันยิงเข้าแบบเฉียดๆอาจจะเข้าโอ้
ตาย
เพื่อชีวิตที่ดี แต่กูเล่นเล่นทั้งวันเลยนะบายเลยสิ
โอ้ย
เล่นจนกว่าไอ้อย่างมันจะมาเล่นโดตา หรือว่าแบบว่ากด tier กดเล่น tier สองก็ต้องเอาเฉพาะ tier สองมาเล่น
ไม่มันก็มันเอ้ยเชี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วแต่นะ อยู่ที่ Battle Rate เว้ย
มั นเอ้ย
บางที
อ๋อ
เอายิง ว่าวเหรอ
Battle Rate ลบบอกอ่ะ
โอเคเคเข้าใจไหม
บางทีกดเชอร์แมนยังไปเจอไอ้เหี้ยมาไอ้มาเดอร์มาได้ไอ้เหี้ยนะ
ช่วยด้วย
tier 5
ตรงกูมีคันหนึ่งอะ
tier 3ยังไปเจอ tier 5เลยกดเล่นบางทีอ่ะเมื่อก่อนกูเป็น
F F
อืม
F
ไอ้เหี้ย
แล้วแต่
ว่า
มาช่วยยิงหน่อย ตรงกูเลย
อยู่ไหนแป๊บนึงกำลังไป
เลี้ยวขวามากูอยู่กับมัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าวยิงว่าวเหรอ
เฮ้ยมันอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
เร็วเก็บแต้ม
อย่าเพิ่งตายโฟนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นกับเหี้ยแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงขับมาก่อน
อ๋อมันไม่ทันละ
ผมแม่งสองคันเลยเนี่ยเว้ย โอเคมีคันนึง
ไม่นั้นเพื่อน
ไม่ข้างหน้ามึงเลยอะต้นไม้บังอยู่
What the dog doing?
เฮ้ยหน้ากูเห็นปะเห็นปะ นี่แม่งซิงอยู่เอ้ยไอ้เชี่ยนี่เอ้ยสองคันเลยเหรอโอ
เห็นละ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  เอาคัน้เลยเออเอาคันหลังก่อน
ไม่ มึงเอาคันหลังสักคันก่อนกูตายละ ซ้ายกูมันกำลังเล็งมึงอยู่ด้วย
โดนตายพังคันนึง
ซ้ายซ้ายซ้ายหันซ้ายไปเลยตรงนี้
โดนโดนอีกคันนี้จะโดน
อีกคันนึงเอ้ยคันนี้แค่สู้ได้อยู่
โดนไอ้เหี้ยโอ้โห
ได้สองคันปะ
ได้สองคันแต่ว่ากูโดนอีกคันหนึ่งมาจากไหนไม่รู้อีกทีหนึ่ง
เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย ว่าเมื่อกี้แม่งไก่ใช่ไหมงกูเลยยิงเข้านะเดียวเลย
เอ้ยหน้าเห็นละตรง LVT อ่ะ
โอเคไอซีมันไปแล้วโอ้มันซิ่งมันซิ่งจัดอะดีคันไอ้คันเล็กอะ
ด้านซ้าย
มันซิ่งจัดอะโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนคิดที่เขาฮิตเอาอีเอฟ
โอ้ย
เฮ้ย
เพิ่ง
สองคันสองคัน
ไอ้เหี้ยใครว่างวะไอ้เหี้ยกลับมาลากูทีกูจมดิน
ยิงข้างเล
โดนวู้
ย เอฟมันมีคันหน้าอีกคันหนึ่งตามไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเองคันกูซิ่งเอ้ยไม่ว่างว่ะ
ตามไปเลยตามไปเลย
โอ้ไปซัดก่อนที่อ่ะ
เดี๋ยวไปดึงไอ้ทอยก็ได้
ตายกันไอ้เหี้ย
อู้ข้างหลังสองคัน โฟนโฟนโฟน
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วไม่กำลังจะจีกู
โอ้ my god oh my god โดนโอ้โหโดนไม่พังว่ะคันเล็กด้วย
เฮ้ยระเบิด
คันนึงพังคันนึง
เฮลมี
คันนึงไปไหนวะ
เฮลมี
โอ้มันไปแล้วนี่
ระเบิด
โอ้พังแล้วพังแล้วสวยไอ้เหี้ยซิ่งซิ่งว่ะ
อ่ะ 5 คิวอ่ะไอ้เหี้ยเอฟแบกไอ้เหี้ย
เฮียใครก็ยืนไปอยู่แล้วไอ้เหี้ยร่างทองมาไอ้เหี้ย
ล่างดูดแม่เนาะ
วอทันเดอร์ร่างทอง <laughs> ร่างน้องแม่มาแล้วโอ
อันนี้มัน้
ไอ้เหี้ย
เกี่ยวยังวะเกี่ยวแล้วนะ
เกี่ยวพ่องยัง ต้องไปนั่นนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูมายึดคนเดียวแบบซิ่งซิ่งอ่ะอ๋อ
เนี่ยได้ปะลองมึงลองกดดิ ยังไม่เกี่ยว
เท่าไรที่ต้องใช้
เออเนี่ยเกี่ยวละเดี๋ยวดึงดิ S S
<laughs> ไม่เอาไม่คืนจริงว่ะ
เออ
เฮ้ยทำไมเพื่อนโดนอย่างไหนอะ อ๋อมันอยู่ในบี
เนี่ยเกมสยองขวัญ
ไงอยู่นี่
กูทำให้เฮียนี่ตกใจเดี๋ยวแม่งตกใจกูยิงหลัง
ตาย
เรียบร้อยหัวใจไว้เหยียบพัน ไอ้เหี้ยหลอนไอ้เหี้ยถอยหลังไอ้เหี้ยหลอนนี่แต่หลุดรั่ว
อืม
เหี้ยเจอกูยิงหลุดเลยดิมึง
เฟิร์น
โอ้แม่งยิงกูตูม
กูขอเล่น TikTok รอแล้วเนี่ย ตอนแม่งจะถึง
เฟิร์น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 
เฟิร์นก
ว่า
ม็ี footage War Thunder ปะ
มีทำไม
ขอฮาฮาให้กูสักฉากหนึ่งสัก10 วิ
เนี่ยได้แล้วหนึ่งช็อต
โอเค
ว้า
ตายไปหนึ่
โอ้โหดู ทำไมกูยิงมันไม่เข้าเลยวะไอ้ที่มันโดนมันเข้าแต่มันเข้าน้อยมากอ่ะ
ง
โอ้โหโดนโอ้โหโดนหนักโดนหนัก
สวย
โอ้
เฮียมะเร็ง
โหกูโดนอีกแล้ว
มะเร็งกูได้รถถังมะเร็งแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเล่นกูอยู่มาเล่นกูอยู่
ไม่
หมดกันยังวะ
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าเลย
อ๋อโอเค
อะไร
รอบนึง
ทำอะไรสักอย่าง
20 กว่าวิกระสุนโหลด
ทำอะไรสัก
20 กว่าวิ
มึง
อย่าง
เอากระสุนเล็กๆของมึงไปจิ้มมาเร็ว
ไปจิ้มไม่เป็นเฮียอะไรเลยเพราะว่ามันเล็งกูอยู่
ไอ้ไอ้โฟนยิงมันโฟนมันหันมาอยู่
เอาไป ยิงปากกระบอกปืนมัน
ไอ้เหี้ย
เออยิงมันยิงมันเอ้ยมันหันแล้วไม่บุกตามมาเลย
ไม่
ไม่
ยิงหันแล้วมันหันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยปืน20 มมยิงไม่เข้า
ไอเอฟเรารอไอ้เพื่อนไปเป็นตัวล่อก่อนนี่เราจะเข้าไปทำไมวะ
เออไม่กูมาดัก ก็มันจะมีตัวเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทางวุ้นผม
ฝั่งตรงข้ามมันมี มี
โอ้โหนี่ไงดีนะกูไม่ไปเหี้ยแม่งตายต่อหน้ากูเลย
โอ้ย แม่ง โดน artillery ตายด้วยมันไม่ได้โดนยิงนะ
ใช่ไงเหี้ยแม่งบางสกัดอุ้ยกูโดนอะไรเนี่ยอะไรเคเบิลอ๋อไม่ใช่
ฝั่งตรงข้ามตรงข้ามตรงข้าม เช้าอย่านะ
อุ้ยอุ้ยนี่กูเห็นแล้ว เออไม่ใช่นี่ว่ะ
ฝั่งตรงข้ามอย่าออกมาอยู่เอ้ยเฮียอยู่ข้างเราขวา
ใช่ใช่ใช่ อย่าเพิ่ง
ตรงกลางยิงตรงกลางได้ปะ ระเบิดระเบิดเอ็กยิงระเบิดโอเค
โอ้ยที่น้ำพังแล้ว กูยังไม่เห็นมันเลยเพื่อนใจเย็นโอ้ยกูโดนไหนยิงเนี่ยโอ้กูโดนฝั่งขวาโฟนขวาสุด มึงมาซ่อมหน่อย
ขวาสุดเหรอ
มาช่วยกูซ่อมหน่อย
เฮ้ยกูจะโอ้โหเฮียเหมือนกูวิ่งอยู่แนวสนามเพาะอะ
โอ้นี่ไงโอ้ข้างเราเลยโอ้ข้างเราเลยเอ้ยเดี๋ยวกูหันโอ้กูหันมันยิงไม่ได้เออหันไปเจอมันเลย
อ๋อเห็นละ
นั่นไหนเห็นปะ
ตาย
เออสวยเพื่อนมาช่วยซ่อมเร็ว ข้างหน้ามีอีกโฟน <gasps> รีบซ่อมเดี๋ยวนี้รีบซ่อมเดี๋ยวนี
ถอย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 เร็วถอยเร็วไอ้หนุ่ม
้ โอเคได้ละได้ละดีนะมันไม่หันมามันโง่
มันน่าจะเอ้ยมาอีกคันหนึ่งขวาเราคันเดิมคันเดิม
เห็นละเห็นละเห็นละ
มาอีกตัวหนึ่งโอ้ยเฮียแม่งสวนกู มาแล้วมันซิ่งด้วยอ้า
เรียนกูยังไม่เห็น โอ้โห
ที่คันนั่นแหละหน้ามึง
ไปแล้ว โอ้ยโอ้ ตรงไหนอ่ะมันไม่ใช่ตรงนั้นยิง
แพนเซอร์ว่ะเฮีย
โอ้กูยังไม่เห็นต้นไม้บังไอ้เหี้ยมันเห็นได้ไงวะ
ก็มันจีเราแล้วมันขับมามันเห็นหมดแล้วเว้ย
สัตว์ แม่งโคตรเหี้ยเลยกูยังแม่งไม่เห็นมันเลย
มีคันหนึ่งอ่ะตรงนั้นเยอรมันนะ
สามเลยไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไงไอ้หนุ่ม เฮียแม่งซิ่งจังอ่ะ
แม่งอยู่กัน3 คันอะตรงที่มึงบอกอะ
โดนโดนโดนอ้าวไอ้เหี้ย
โอ้หลังเข้าไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโฟนแม่งโอ้กูเห็นละโฟนกูแก้แค้นให้เขา
แม่งอยู่ตรงนั้นสอง มึงเอาไอ้ตัวเล็กดิเออ
เออเหี้ยกูแก้แค้นได้แล้วเหี้ย
เฮ้ยเฮียบนเขาจะล่อกูปะเนี่ยน่าจะมานะ
โอ้โหฝั่งนู้นเต็มเลยเขาทุกคนฝั่งนู้นเต็มเลยทุกคน
เฮ้ยแม่งรอจีกูอยู่สองคัน
มุมนี้ไม่ดีเลย
เหี้ยหลังเรามาไอ้เหี้ย
สองคันสองคัน
งั้นเอาหลังกัน
กูยิงอยู่ ไม่สามคันคันที่สามมาแล้ว
กูมาช่วยแล้วเพื่อนตัวนู้น
ฝั่งตรงข้ามว่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันยิงกู โดนโอ้โหไม่โดนไอ้สัตว์โดนหิน
เอาตรงศพ เอาแทงในทอยก่อนอ่ะ
เฮ้ยใครยิงกูวะ
เนี่ยนะ
โดนโอ้
เหี้ยหลัง
อันตราย
โหเดี๋ยวเพิ่ง
มา
โอ้โหเหี้ยเยอะจัดโดนนัวดิ
เนี่ยของห้อยไม่อันตรายเช็ดศพพวกกูเป็นโล่มนุษย์ไอ้หลังมึงว่ะห้อยเรียบร้อย
หลังมาดิเหี้ย
สองคันเลย แม่งอยู่ใกล้มากกว่าชิดเลย เฮ้ยแต่มันไม่เห็นว่ะเอ้ยมันเห็นแหละแต่มันยิงศพ
ดุเดือดเลือดพอง ที่เดิมมันยังอยู่เปล่าวะกูจะมาแก้แค้นมันนี่ฮะ
ยังอยู่ตรงศพห้อยอ่ะมีตัวหนึ่ง
โอ้ยมุมนี้ดีเลย
ได้หิน
นู่นนู่นนู่น อ๋อไม่ใช่ดิสัตว์เอ้ย
เอ้ยเอฟซ้ายซ้ายซ้ายตรงห้อยเห็นป่ะมันกำลังซิ่งตรงหน้าห้อยเลย
ไหนเห็น โดนโอ้โหไม่พังว่ะ
เหี้ยเอ้ยโดนบนเขายิงอีกน่าเบื่อว่ะ
<laughs> ตายป่ะ
โอ้ยโอ้โห ไม่ได้ว่ะ
มันกำลังจะจี่ห้อยแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้ชิดกูมี อ๋อพังแล้ว
กูไม่โดน
บนเขาฮะ ปะ ดูให้อยู่ดูให้อยู่กูดูหลังให้อยู่
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยหลังมาเอฟหลังมาหลังมามันจิ้งมาแล้วมึงขับไปหน้าก่อนตรงขับตรงหิน
เออเยอะไปไหนเยอะไปไหน
ไม่ละ
มันยังไม่เห็นเว้ยมันยังไม่เห็น เฮียมันไม่เห็นมึงว่ะ
เหี้ยมึงมาเยอะไปไหน
โอ้
เอ
ยโอ้ย
วะ
าหน้า
โอ้ยโอ้โหไอ้แล้วเขาชิดกูเลยพ้นมึงเห็นไหม
เห็นดิเอาไอ้เฮียนี่ก่อนก็ได้ ดูอิ ดูอิทเพื่อน ดูอิท
เออโอ้โหไม่พัง เอ้ยอีกทีเดียว กูขอละกันเน้นๆไหนมันตรงไหนอีกเดี๋ยวมันขึ้นมาอีกว่า
ระวังบนเขากูดูให้อยู่
นี่มุมนี้มุมนี้ฝน
ได้เหรอเอ้ยนั่นไงตรงข้าม
เออได้ได้ได้
รีบยิงก่อนเอ้ยเฮ้ยมันลงหนีไปละ
โอ้โหไม่มีคันนึงมีคันนึง โอ้ไม่ใช่นี่หว่าไอ้สัสไม่ใช่ไม่ใช่เฮีย
ไหนปะ
มันศพ
นั่น มันรู้มึงละทางนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันซ้ายก่อนอันซ้ายก่อนเอฟเห็นปะ ตรงจุด A อะ นั่นแหละนั่นแหละทางที่ป้อมปืนมันหันไปเว้ย
อันนั้น กูไปหามุมเล่นใหม่ดีกว่าตรงนี้อันตรายเกิน
มันน่าจะวนอยู่เอ้ยมา
เอ้ยมันมาแล้วเห็นแล้ว
ข้าง ยิงข้างก่อน
โอ้ยโดนดีเจ็บไหมเจ็บไหม โอ้ยโอ้ยพังอีกเหรอพี่ถึกไปหน่อยโอ้
ได้กินดีพ่อย
หลบเร็วไอ้หนุ่มหลบเร็ว
หลบที่อะไรสู้ดิเหี้ยเบ่งมาว่ะเบ่งมาแล้ว
มันวนอยู่แถวนั้นอยู่เว้ย
เดี๋ยวหาก่อนนู่นนู่นนู่น ไกลเลยไกลเลยนู่นเห็นไหมว่า อู้ อุ้ยโดนโดนโดนว่าอีกทีเดียวมันตายไม่รอดแน่น้องอุ้ยไม่ตายอีกเหรอพี่ถึกไปไหนครับพี่ ทีเดียวโดนอุ้ยยังไม่ตายอีกเหรอพี่จะถึกไปไหน โอ้ยยังไม่โดนอีกเหรอห้านัดแล้วนะสี่นัดแล้วนะ
เอ้ยใกล้ๆมี
อุ้ยห้านัดแล้วนะ
โอเคค่อยยิงไปละ
อุ้ยมันถึกจังอ่ะมันยังไม่พังอีกเหรอ
แม่มึงเล็งไม่โดนเปล่า
เออพังสักทีหกนัดกว่าจะพังอ่ะอุ้ย
ยิงไม่โดน
พี่ถึกไปหน่อย
ยิงไม่โดนจุดสำคัญไง
เออยิงไม่โดนจุดมันหรอแม่ง
โอ้ยเฮียยิงเข้าว่ะเอาเรื่อง
อ๋อเพื่อนแตกเหรอ
มันพังยังวะ
แต่เนี่ย
โอ้ยห้อยขวา
เอฟหลังมึงเอฟ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูยิงไม่ได้ป้อมกูมันงัดช้า
มา
โอเค
ไม
รู้เรื่อง
่
มาได้กูมีอีกคัน
ตาย
ร่างแค่ใน my friend เราไม่ได้เนี่ยเล่นเนินขวาเนี่ยได้อยู่ลองมองเอ้ยมา ตรง A เห็นละ M3 ไปไหนวะ เอ้ กูเห็นนะไอ้เหี้ย What the dog doing? น่ากลัว จีมัน เหี้ยเพื่อนแม่งมาอีกอะสัสไอ้นี่ไง ตรงกูเลยเหี้ย เฮ้ยเอฟหน้ามึงมีอันนั่นอยู่ <laughs> เออ
เหี้ยรถโคตรเหี้ยเลยหันป้อมช้ายิบหาย
เออ ตาย <laughs> เฮ้ยอีกคันนึงโอ้ยเกือบเฮียเราโถมกันขนาดนี้
กูด้วยได้ไหมล่ะพ่อมึง
ฮะ
ขอสาเหตุดีๆได้ไหมแบบที่มันฟังแล้วขึ้นอ่ะ
อ๋อเอฟซ้ายเออนั่นแหละไอ้คันนั้นแหละที่ยิง อ้าว
หมดไฟในการใช้ชีวิตอย่างแรง
อ้าว เอาพวกมึงโดนเฮียอะไรกันนะฮะนิ่งกันหมดเลยเหรอ
มึงแม่งปัญญาอ่อนเหี้ย
โดนเฮียอะไรกันนะทำไมนิ่งกันหมดล่ะเฮียมันเกิดมายิงพวกมึงเหรอ
เออ เออ
ไปบีกันเถอะ
โยโล
อันนี้ทำได้ดีอย่างน้อยได้ยิงสองตัวก็ดีใจละอย่างน้อยได้ยิงบ้าง
ตึงตึงตึงวะล่ะไอ้เหี้ย
<laughs> แม่งเอ้ยแม่
ไอ้สัตว์แม่งไอ้แม่ตัวที่มึงยิงหลังมึงอะแม่งมาจีกูเลยไอ้เหี้ยก็ทุเรศอะเอาชนมาชนกูชนแม่งเลยไอ้สัตว์
ตึงตึง
แม่งยิงไอ้นี่เว้ยแม่งยิงไอ้กระสุนปืนอะไอ้ที่เก็บกระสุนอะแม่งยิงแล้วรถถังกูเหลือแต่หัวเลย
ทุเรศจัด เออ เออ พวก
คุย
ทุเรศอะเอาแต่ไอ้ห่าแม่ง
อย่างนี้อะ
แถวนี้ไม่ค่อยแซ่บแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงซิ่งเหลือเกินน้อยหนุ่ม แกซิ่งอย่างนั้นเหรอ
เออใช่สัตว์
ไอ้เหี้ย
กูหลอนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเจอเด็กแว้นว่ะไอ้เหี้ยเด็กแว้นอเมริกันว่ะเฮ้ย
เด็กแว้นรถถัง
แว้นเด็กแว้น
ไอ้เหี้ยแม่งซิ่งมาเลย
อะไรว่าเด็กแว้นยุคสงครามโลก
แม่งซิ่งมาเลยสัตว์กูสะดุ้งเลยกำลังหันไปดูอยู่
เยอะป่าวะให้ตรงนั้นอะ
มี ไล่ยิงอยู่เนี่ย
เนอะฉันต้องการยิงเพื่อปั๊มรีเซิร์ช
ไหนแล้ววะ ไหนแล้ววะ เชี่ยนั่นไปไหนแล้ววะ
ก็ไปถักดักซึ่ง
อ้าวตายเหี้ย
จะได้ยิง
วายM22น่าสงสารนะมาเจอผิดคนหน่อยว่ะเพื่อนโอ้เจไม่เห็นนะ จ้าบอดแล้วเปล่า
อุ้ยเหี้ยแม่งทิ้งระเบิดไกลกูไอ้สัตว์นี่กะกูเอากูตาย
นู่นไปไหน
ยิงจากไหนวะเดี๋ยวรู้ว่าอยู่ตรงข้าม อ๋อไม่อยู่หน้ากูนี่แหละ อยู่ในเมืองอ่ะ
ไปเลย ตาม
ไม่เห็นอะมองไม่เห็นว่ะเหี้ยต้นไม้บัง
อุ้ยรอทางนี้ก็ดี เฮ้ยเราจะชนะแล้วยิง มันกันเลย
อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
มันดูยังไงว่าฝั่งนั้นมันเหลือแบบคนกี่คนโทษโทษโทษ
เฮ้ยชดทำเหี้ยอะไรคุณยิงอยู่ไอ้สัตว์
ตัวแท็บ
กดแท็บด้วย
ตัวแท็บอยู่
เย็นแม่กำลังจะเลยอีกเว้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยกู
โทษโทษโทษ ตัวแท็บอยู่ไงกูไม่ได้ดู กูกำลังดูแล้วมันกดดูคนตรงไหน โทษโทษเราซิ่งหน่อยวะ
ผู้หญิงไม่เข้า
โอเคเออดีละ ได้เวลาเอาคันอื่นมา
นายยิงว่าวงั้นเหรอไอ้หนุ่ม
โอ้ย กูโดนทุกที่ทุกทางเลย
เฮ้
เฮ้ยแค่นี้ก็เล่นเครื่องบินได้แบบสบายใจแล้วสินะ
แฮ่แม่งหันตามกู แกคิดว่าฉันจะไปทางนั้นกันเหรอ
เรื่องบุกฐานเลยเหรอ วะ
ไอ้เหี้ยแม่งตามกูมาว่ะ
เอา BT นี่มาเล่นดีกว่า เอาตัวตึงมาเลย
ไอ้รถกูติดช่วยด้วย Help me ไอสัตว์เอ้ยแม่งมาละ เฮ้ย แกยิงติดกันเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ย ยิงได้เลย
My gosh my
ระเบิดไม่ต้องถึง ระเบิดพันปอนด์ก็ได้มั้งระเบิด 150ก็น่าจะตาย
โอ้แม่งลาดกูไอสัตว์
เหี้ยเครื่องบินแม่งยิงหน้าไม่ได้
โอ้ยโอ้โหที่นั่นโดนเลย
โอเคระเบิด
เว้ยกูไม่น่าเอามาเลยไอ้เหี้ยเครื่องบินเหี้ยนี่โคตรกากเลย
เฮ้ย
เนี่ยมันด็อกไฟ เล่น
โอ้โห
โง่
ตาย
เย็ดแม่ ดวงซวยจัดเลยซะ
ใครมันดอกไม้ตรงนี้
ไป
แม่ต้องเกิดแน่ๆ
ต่อไป
แม่
อุ้ยเฮียนี่แม่งเอาจูบเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
จูบมั่ว จูบมั่วเลย
ตายเหี้ยโอเคไอ้สัตว์กูได้หนึ่งตัวแต่ว่ามันก็ส่วนกูเหมือนกัน
เกเรพ่องนี่ไงกูว่าแล้วมันอยู่นี่จริงด้วยเพราะกูได้ยินเสียงแต่แรกแล้ว
นะครับมันอยู่อ้อมหลังหินเหรอ อ๋อโอเคว่ะ
ไง อุ้ยแล้วเพื่อนตายแล้วโอ้โหแย่แล้วอย่างงี้
นี่ไงอุ้ยมาหามาจีเลย
มาดิจูบกูเปล่า จูบกูเปล่า
ไอ้ปืนมันแตกนี่ว่ะ